สวัสดีค่ะ ว้าว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ Upkukkai นะคะอยู่ที่ คลังสินค้า KCM อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะคือUpkukkaiเนี่ยจะมา test อุปกรณ์นะคะเมื่อตอน 11 โมงUpkukkaiไลฟ์แล้วมันมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์นะคะก็เลยลองปรึกษากับโค้ชซานแล้วก็เลยลอง มาไลฟ์ดูใหม่นะคะว่าจะมีการแจ้งเตือนไหมนะคะ ตอนนี้โค้ชซานเข้ามาแล้วนะคะเร็วมากเลยแสดงว่าสำเร็จนะคะโค้ชซานเครื่องUpkukkaiเนี่ยเปลี่ยนในเครื่อง vivo ไม่ได้ค่ะไม่ให้เปลี่ยนชื่อก็เลยมาเปลี่ยนในเปลี่ยนชื่อในเครื่อง iPad นะคะ iPad iPhone ก็เลย ตอนนี้ก็คือ เพจหลักเป็นภาษาไทยนะคะส่วนใน vivo ก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สำเร็จนะคะตอนนี้สำเร็จก็คือมาเร็วมากเลยนะคะมาเร็วมากเลยตอนนี้สำเร็จแล้ว เทสอุปกรณ์สำเร็จแล้วนะคะ อุ้ย มีศักดิ์ด้วย อ๋ออัพมีศักดิ์สวัสดีค่ะUpkukkaiมองเป็นโค้ชซาน ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเร็วมากเลยเพราะว่าเมื่อตอน 11 โมงค่ะไลฟ์ไปไม่มีใครเห็นเลย นะคะไม่มีใครเห็นUpkukkaiเลย ก็เลย <laughs> ลองมา test อุปกรณ์ใหม่นะคะลองมา test อุปกรณ์ใหม่ โอ้ อภิศักดิ์สบายดีนะคะยังทำงานอยู่ไหมคะ อภิศักดิ์เป็น มนุษย์เงินแสนนะคะเป็นมนุษย์เงินแสนของคลับเงินแสนของทีม375เกตติสค่ะพวกเรา ลงทุน375 บาทนะคะ ก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินแสนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือมี4คนนะคะนำโดยโค้ชชัย อามีศักดิ์โค้ชซานแล้วก็ที่ล่าสุดก็คือUpkukkaiนะคะที่อยู่ในคลับเงินแสนพวกเราคลับเงินแสนก็จะมีเสื้อนะคะมีเสื้อคลับเงินแสนของเราอย่างนี้นะคะ นี่ <laughs> เห็นไหมคะเสื้อคลับเงินแสนของพวกเรา เลิกงานแล้วจ้าโอเค นี่คลับเงินแสน เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูว่าจะมีใครมาเจอไลน์ผู้ไก่บ้างนะคะ หน้ามันเลย หน้ามันปาดเหงื่อเลย พวกเราคือบริษัทโขงชีมูลนะคะโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะผู้ไก่ก็เอามาเปิดเป็นคลังสินค้านะคะสต็อกสินค้าจากสำนักงานใหญ่ก็คือจากยโสธรมาสต็อกเอาไว้ที่คลังนะคะเพื่อที่จะ ให้บริการกับสมาชิกนะคะตอนนี้เป็นคลังแสงให้กับทีม 375 เกตริสแล้วก็ ยัง ขายให้กับบุคคลทั่วๆไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของอาผู้ไก่คือสต็อกสินค้าหรือเป็น dropship ให้กับทีม 375 เกตริส ทีม 375 เกตริสพวกเรา เปิดบิลแค่375 บาทนะคะก็สามารถทำธุรกิจได้เลย นะคะแล้วก็รับรายได้กันทุกๆ5วันนะคะบริษัทอย่างที่ผู้ไก่บอกว่าอยู่สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะเป็นบริษัทเครือข่ายขายตรงสีขาวนะคะยุคใหม่ใส่กิ้งแต่พวกเราคือทีม 375 Get Rich นะคะทีม 375 Get Rich เซตระบบโดยโค้ชชัยนะคะคุณชัยวัฒน์ลายดวงซึ่งอยู่กระบี่อากุไก่อยู่ที่นนทบุรีนะคะอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้โดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะโดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะเรียนรู้เราก็เรียนรู้ในมือถือนะคะ เป็นเครือข่ายที่พูดได้ว่าณตอนนี้ปลอดภัยที่สุดนะคะปลอดภัย 1,000,000%เลยนะคะปลอดภัยทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะคะเราก็ไม่ต้องเดินทางเราก็ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะการเรียนรู้เราก็ไม่ต้องแต่งตัวออกแต่เช้านะคะ ไปตามโรงแรม ตรงนั้นก็จะปลอดภัยในเรื่องของการประหยัดนะคะการประหยัดแล้วก็ตอนนี้ เป็นที่รู้ดีกันนะคะว่าโรคระบาดนะคะโรคระบาดโรคโควิดเนี่ย ก็คือ จะกำลังระบาดแล้วก็เราไม่สามารถที่จะมองเห็นเชื้อโรคได้ด้วยตาเปล่านะคะติดกันง่ายมากเลยถึงจะไม่รุนแรงแต่ก็เป็นโรคระบาดนะคะที่ติดกันได้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราทำงานอยู่ที่บ้านนะคะพี่น้องทำงานอยู่ที่บ้านเป็นไงคะ เราประหยัดตั้งหลายอย่างแล้วเรายังปลอดภัยด้วยนะคะปลอดภัย 1,000,000% แล้วปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะปลอดภัยจากอุบัติเหตุเราก็อยู่ที่บ้านนะคะไม่ต้องใช้รถใช้ราน้ำมันก็แพงนะคะ save ค่าใช้จ่ายตรงนั้นปลอดภัยกระเป๋าเราอีกนะคะกระเป๋าเราก็จะได้ save รายจ่ายจากตรงนั้นไปนะคะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นกว่านี้นะคะ ตอนนี้มีอภิศักดิ์คนเดียวนะคะแชร์แล้วด้วย <laughs> เข้ามาคุยกับอากุ๊กไก่นะคะเราก็คุยกันไปบางพลางเป็นการ test ระบบนะคะเป็นการ test ระบบไหนๆก็มาแล้วนะคะขอพูดซะเลยนะคะขอพูดซะเลย จะบอกว่าทำกับพวกเรานะคะทีม375 Get Rich ไหนอากุ๊กไก่จะแชร์ได้ไหม ไหนลองแชร์ดูนะคะ ว้าว แชร์ไปดู ลองดู <laughs> โอเค เอ้ยทำไมขึ้น2อ๋อมีสักกับกุ๊กไก่นะคะ โอเค test ระบบสำเร็จเนาะ test ระบบสำเร็จ โอเคนะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นไลฟ์ที่กุ๊กไก่กำลังไลฟ์นะคะไม่ว่าจะเป็น ไลฟ์สดตอนนี้หรือว่าจะเป็น ดูย้อนหลังนะคะอาจจะเปิดมาเจอพอดีนะคะอาจจะมาเปิดมาเจอพอดีแล้วสนใจที่จะมีรายได้กับพวกเราทีม375 Get Rich นะคะก็ทักมาได้เลยทักมากับพี่น้องคนไหนก็ได้นะคะที่แชร์ลิงก์นี้ ไปออกไปนะคะพวกเราคือทีมเดียวกันค่ะ375 Get Rich เหมือนกันนะคะ ทำยังไงเหรอกุ๊กไก่ถึงจะมีรายได้นะคะถึงจะมีรายได้กับทีม375 Get Rich นะคะของเรานะคะแพ็กเกจเปิดบิล375 บาทนะคะรับสินค้าไป1ชิ้นนะคะของเราสมัครฟรีค่ะแล้วมีสินค้าที่ราคา375สามารถเปิดเป็นแพ็กเกจได้เลยนะคะมีตัวแรกก็เป็นกาแฟนะคะกาแฟตัวนี้1ถุงมี20ซองนะคะมี20ซองแบบนี้ มี20ซองแบบนี้นะคะ1ถุงราคา375 บาทนะคะสำหรับสมาชิกก็สามารถเปิดแพ็กเกจได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำมันเอ็นยืดนะคะน้ำมันเอ็นยืด1กล่องนะคะราคาสมาชิกนะคะ375 บาทมีแบบนี้3ขวดนะคะมี3ขวดเหมือนที่ข้างหน้านี้เลยนะคะก็เปิดเป็นแพ็กเกจไดมอนด์นะคะรับรายได้สูงสุด 750,000 บาทต่อเดือนนะคะ 750,000 บาทต่อเดือนจะมีรายได้แบบนั้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันนะคะอันนี้ก็เปิดเป็นแพ็กเกจได้เลยนะคะตัวต่อไปนะคะเป็นสบู่นะคะสบู่สมุนไพร1กล่องมี3ก้อนนะคะเหมือนด้านหน้าตรงนั้นนะคะ3ก้อนก็ราคา375 บาทเหมือนกันนะคะ ก็สามารถเปิดเป็นแพ็กเกจนะคะเปิดแพ็กเกจทำธุรกิจกับพวกเราได้เลยง่ายๆเลยเพียงท่าน เปิดแพ็กเกจกับเรา375 บาทรับสินค้าไป1ชิ้นชิ้นต่อไปนะคะก็จะมีรายได้จากการแนะนำแล้วนะคะกล่องละ100 บาทนะคะถ้าใครสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะทักมาได้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปเรียนในห้องเรียนรู้นะคะเรียนฟรีค่ะสอนฟรีนะคะอยู่บ้านคุณบ้านท่านบ้านฉันบ้านเธอปลอดภัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนที่ผู้ไก่ได้พูดไปตะกี้นะคะก็ทักกันมาได้นะคะสบู่นะคะสบู่สมุนไพรนะคะตัวต่อไปนะคะ Water Eye นะคะตาพร่าตามัวแสบตาตาแห้งนะคะใช้เป็นน้ำตาเทียมได้เลยตัวนี้ใช้ดีมากทุกคนที่มีตานะคะสมควรที่จะใช้ Water Eye ตัวนี้ที่สุดเลยค่ะเหมาะสำหรับคนมีตาทุกคนนะคะอย่างผู้ไก่ก็วันละ3รอบนะคะ ก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็หยอดลงไปในตานะคะทำให้ตาเราสว่างสดใสนะคะตา ก็เรียกว่า ตาไม่พร่าไม่มัวนะคะไม่แสบตากันเลยบางคนอาจจะแพ้จากแสงมือถือนะคะจ้องตาจ้องมือถือทั้งวันเลยแสงในมือถือของเราอาจจะทำให้เราเนี่ยแสบตาได้นะคะใช้ Water Eye ตัวนี้ ให้ Water Eye ตัวนี้ ดูแลดวงตาของเรานะคะ1กล่องมี2ขวดแบบนี้นะคะ1กล่อง2ขวดก็375 บาทเหมือนกันเปิดเป็นแพ็กเกจ Diamond นะคะรับรายได้ไปเลย เดือนละ 750,000 บาทนะคะของเราทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นไม่ทำก็ไม่ได้สตังค์นะคะขนาดนั้นกันเลยทีเดียว ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวกาแฟของท่านชายกาแฟท่านชายเรียกว่ากาแฟเอนดูราซึ่งสมุนไพรเน้นๆเลยค่ะตัวนี้จะมีพระเอกของเราที่เป็นสมุนไพรเรื่องสุขภาพคือกระชายดำนะคะนอกจากจะมี ตัวสมุนไพรที่ชื่อว่า ถั่งเช่านะคะมีถั่งเช่ามีแปะกล้วยมี โกจิเบอรี่นะคะ แล้วก็ มีเห็ดหลินจือแดงนะคะแล้วนอกจากนั้นมีโสมที่สำคัญก็คือมีถั่งแล้วก็มีกระชายดำนะคะช่วยกำลังเรากระปรี้กระเปร่านะคะท่านชายที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะก็สามารถที่จะรับตัวนี้ไปดูแลแล้วเป็นการเปิดแพ็กเกจ375 บาททำธุรกิจกับพวกเราได้เลยทีม375 Get Rich นะคะบริษัทโค้งชีมูลทีม375 Get Rich นะคะพวกเราคือทีม375 Get Rich ทักกันมาได้เลยนะคะทำแบบออนไลน์ปลอดภัย 100% นะคะทุกท่าน สำหรับไลน์นี้นะคะกุ๊กไก่ก็มา test ระบบนะคะไหนๆก็ test แล้วนะคะใช้ระบบได้แล้วก็เลยพูดสินค้าให้ฟังซะเลยนะคะถ้าเกิดท่านไหนอยากจะมาร่วม ร่วมทีมกับพวกเรานะคะ ก็ทักกันมาได้เลย ทักกับพี่น้องที่แชร์ลิงก์นี้ไปหรือว่าทักอัพกุไก่มาได้เลยนะคะคลังสินค้าเป็น dropship ให้กับท่านนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเรื่องสินค้าไว้ใจอากุไก่นะคะ เพราะว่าเป็นคลังสินค้ามีสินค้าทุกตัวของบริษัทโค้งชีมูลค่ะ เปิดบิลแค่ 375 บาท ก็ทำธุรกิจกันได้เลยนะคะ บอกต่อได้ชิ้นละ 100 บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้กุ๊กไก่จบไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นการ test ระบบตกลงว่าระบบที่อากุ๊กไก่ใช้ได้ค่ะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณน้องมีศักดิ์นะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนอากุ๊กไก่นะคะ ขอบคุณหัวใจทุกดวง ขอบคุณไลฟ์นะคะอามีศักดิ์สวัสดีค่ะ